สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าในยุคนี้เนี่ยเราก็ใช้ AI กันเยอะนะครับเราใช้ AI ต่างๆเป็นที่รู้จักกันมากมายก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ แต่ที่สำคัญเราทราบไหมครับว่า ประเทศไทยเราคนไทยเราก็มี AI เหมือนกันนะครับ เรามี AI สัญชาติไทยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับผู้ที่ทำงานด้านนี้วิจัยด้านนี้ว่า ทำไมเราต้องมี AI ของเรานะครับในขณะที่คนอื่นชาติอื่นประเทศอื่นเขาก็มี AI กัน แล้วเรามาดูซิว่าจุดที่มันเป็นจุดสำคัญที่เราต้องมี AI เป็นของตัวเองหรือ ทำไมนะครับ มันมีเขาเรียกอะไรสิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือที่เราพึงจะคำนึงถึงอย่างไรนะครับวันนี้ผมอยู่กับนักวิจัยกลุ่มวิจัย ปัญญาประดิษฐ์ เนคเทค สวทช นะครับก็คือดร.ศราวุธ คงยังวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง AI สัญชาติไทยกันสวัสดีครับดร.ครับ
ครับ สวัสดีครับผมพี่นกครับ
ครับ ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรตินะครับ
ครับผม
ดร.ครับ ผมก็เพิ่งทราบว่าเรามี AI เป็นของตัวเราเอง แล้วชื่อมันโอ้โหปทุมมา
แอบ
LLM
ครับผม
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
จริงๆปทุมมานี่มาจากเราอยู่เมืองปทุม <laughs> เนคเทค
เรา อ๋อ
<laughs> จริงๆใช่ครับเราก็พยายามแต่จริงๆชื่อปทุมมานี่คือเป็นห้องประชุมของ
เราอยู่ย่านปทุม
เนคเทค ไว้ผู้บริหารเขาประชุมอะไรประมาณนี้เราก็พยายามสื่อถึงความเป็นไทยต่างๆนะครับเราก็ดึงแบรนด์ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ อ๋อ เราประชุมกันในห้องนี้หรือเปล่า
<laughs> ครับผม
แล้วตั้งชื่อนี้ดีกว่า
ครับผมอะไรก็เป็นส่วนประมาณนั้นส่วนหนึ่ง
ครับผม และ LLM นี่ทำไมครับทำไมต้องไป LLM ด้วยนะฮะ
LLM เขามาจาก Large Language Model ครับโมเดลภาษาขนาดใหญ่
อ๋อ
ความหมายของเขาคือพอมีขนาดใหญ่ สมองเขาใหญ่มากๆ เขาก็ฉลาดมากๆ มันเป็นสิ่งที่ ปรับปรุงมาจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรามี language model เนี่ย LM เนี่ยมันใช้มานานแล้ว แต่พอมีเรียนจากข้อมูลขนาดใหญ่มากๆ เขาก็ฉลาดมากๆนะครับ อย่าง ChatGPT มาเมื่อปี 2022
ครับ
ก็ปฏิวัติวงการของโมเดลต่างๆเลย แทนที่เมื่อก่อนเราจะต้องมี 1 โมเดลทำงานได้ 1 อย่างทำงานได้เฉพาะด้าน พอเขาเป็นโมเดลขนาดใหญ่ เรียนจากข้อมูลเยอะๆ 1 ตัวเรียนได้หลายภาษา 1 ตัวทำงานได้หลายอย่าง เขาก็เลยเกิดเป็น Large Language Model
Large Language Model ก็คือ LLM
โมเดลครับผม ใช่ครับ
เมื่อกี้ดร.บอกว่า LM ก็คือมีมาก่อนแล้วก็คือLanguage
ใช่ครับ
Model
Language Model นี้คือ
โมเดลเนี่ยโมเดลอ๋อโมเดลโอเค
ใช่ครับโมเดล คือมันคืออะไรคือเขาเรียกว่าเหมือนพยายามทำให้เราสื่อสารกับคอมพิวเตอร์หรือรู้เรื่อง ก็เลยจำลองภาษาของเราให้คอมพิวเตอร์ อยากให้เขารู้ภาษาอะไรเราก็จำลอง
อืม
grammar จำลองไวยากรณ์ให้เขารู้เรื่องอะไรแบบนี้ครับ
ซึ่งดรบอกว่าเมื่อปี 2000 เท่าไหร่นะฮะ
22 ครับ ChatGPT
22 ที่ ChatGPT มี
ครับ
นั่นหมายความว่า ก็ทำงานได้ทีละอย่าง สมมุติจะทำงานเรื่องใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นใช่ฮะใช่ครับ
AI อันนี้มีความเชี่ยวชาญเรื่องประวัติศาสตร์สมมติเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็จะทำเรื่องเดียวเนี่ย
ใช่ เมื่อก่อนคืออยากให้เก่งประวัติศาสตร์เราก็เอาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เขาก็เรียนรู้เกี่ยวเฉพาะด้านตัวเดียวถูกไหมครับพอจะทำงานเรื่องเศรษฐกิจเราก็ต้องไปให้เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจอีก
อ๋อ
ใช่แต่พอ Large Language Model เข้ามาหนึ่งตัวทำได้ทุกอย่างเลย
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรืออะไรที่เราใช้กันอยู่ Claude Claude อะไรที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เป็น Large Language Model หมด
ใช่ครับเราอาจจะคุ้นว่าคือ generative AI
Generative AI
AI ก็คือ AI ที่ทำหน้าที่ในการสร้าง
อื
ไม่ว่าจะเป็นสร้างรูปสร้างข้อความเดี๋ยวนี้มีสร้างวิดีโอเล่นกันใหญ่เลย
ม ครับ ใช่
ใช่
จะตกงานกันแล้วหมดแล้วครับด้านนี้
<laughs>
จะไม่มีงานทำกันแล้วครับผม
ใช่แต่ข้างหลังของเขาจริงๆเขาเรียกว่า Large Language Model ก็คือ LLM นี่แหละครับ
อืม อืม
ใช่
แล้วทำไม เราต้องทำ เราทำเมื่อไหร่ยังไงเล่าให้ฟังสิครับ
จริงๆเรามีความพยายามรวมตัวกันทำมาตั้งแต่ ต้นปลายปี 2022 ตั้งแต่ ChatGPT เราก็มีรวมกลุ่มกัน แล้วปี 2000
อ๋อพอ ChatGPT มานี่
เราก็เอ๊ะเราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องมีเอ๊ะต้องมีอะไรของไทยแล้วถามว่าทำไม
เออ เออ
ตัวโมเดลใหญ่ๆที่เขาเรียนรู้อะครับข้อมูลเขาคือเว็บไซต์ทั่วโลกถูกไหมฮะเป็นสิ่งที่เขาเก็บได้
เขาเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ทั่วโลก
ใช่ครับทีนี้ภาษาไทยเนี่ยมีอยู่แค่ 0.5% ในเว็บไซต์ทั่วโลก
0.5%
โอ้โหใช่ฮะเพราะ
ของทั้งหมดของร้อยนะ
ของทั้งโลกอะครับ
ของทั้งโลกตีซะว่า100%
ใช่ใช่ฮะ
โอ้นิดเดียวยังไม่ถึง 1%
ใช่นิดเดียวเพราะฉะนั้น เป็นของแถมฮะ
เป็นของแถม
<laughs> ใช่เหมือนเป็นของแถมเพราะฉะนั้นถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงรู้เราก็พิมพ์ตอบภาษาไทยรู้เรื่องเขาก็ตอบฉลาดใช่ไหมฮะแต่จริงๆเขามีเทคโนโลยีเรียกว่า knowledge transfer เขาเก่งในอีกภาษาหนึ่ง และเขาเก่งเรื่องการแปลภาษาทำให้อีกภาษาหนึ่งเก่งไปด้วย มันก็
เดี๋ยวเขาเก่งภาษา
สมมติเก่งภาษาอังกฤษถูกไหมฮะ
เก่งภาษาอังกฤษ
แล้วเขามีระบบแปลภาษาในตัวอย่างที่บอกเขาเรียน
มีระบบแปลภาษาภาษาอังกฤษ
เพราะฉะนั้นภาษาไทยก็รู้ก็เก่งไปด้วย
แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย
ใช่ครับจริงๆคือเวลาเขาคิดคิดเป็นภาษาอังกฤษ
หรือแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เขาคิดเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็แปลโดย auto ออกมา
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับบางทีเรา gen มาเอ๊ะบางทีภาษาแปลกๆไม่เหมือนกับที่เราคุยกันนั่นก็เป็นเพราะเขาคิดแบบนั้นหรืออย่าง
ครับ ครับ
DeepSeek ถ้าเกิดเคยใช้ DeepSeek เป็นโมเดลของจีนนะที่ดังอยู่ช่วงหนึ่ง
DeepSeek อ่า อ่า
เรามักจะหลุด ภาษาจีนออกมา หลุดออกเป็น character จีนเพราะเขาคิดเป็นภาษาจีน
ครับ
เขาเรียนรู้ภาษาจีนไปเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม ที่ยิ่งเราใช้บ่อยใช้ภาษาไทยบ่อยใช้อะไรบ่อยเขาก็เริ่มเรียนรู้เรา
นี่ก็ส่วนหนึ่งที่อยากจะเน้นเหมือนกัน เราอาจจะแบบเอ้ย ChatGPT ฉลาดใช่ไหมฮะ
อืมครับ
โมเดลต่างๆฉลาดเราก็ไปใช้ฟรีด้วย
อืม
ถูกไหมครับแต่จริงๆคือ
ฟรีด้วย
ในความฟรีนั้น คือเราไปสอนเขา ยิ่งเราเอาข้อมูล
ไปช่วย train เขา
ความลับ ใช่ <laughs> เผลอๆข้อมูลความลับบริษัทเนี่ยไปหมดละ <laughs> เพราะเราส่งไปให้เขาใช่
อ๋อ
ใช่
อันนี้พูดถึงความลับบริษัท ถ้าพูดถึงความลับประเทศก็ยุ่งเลย
ใช่ฮะหน่วยงานรัฐนี่ยิ่งสำคัญเลย สมมุติเราเขียนแผนแห่งชาติ
โอ้
ChatGPT วิเคราะห์ให้หน่อยนี่ดีหรือยัง ไปแล้ว
อุ้ยเวรกรรมตายแล้ว
<laughs> ใช่เพราะว่าทุกคนก็อยากได้ความฉลาดแล้วก็ใช้ง่ายครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าชาติไหนก็ตามประเทศไหนก็ตามระดับบริหารเกิดใช้ขึ้นมาหรือระดับที่ต้องความลับระดับประเทศหรือระดับบุคคลก็ตามเถอะ ใช้ไปนั่นหมายความว่า ก็ไปสอนเขาไป
ใช่ครับ
ให้ข้อมูลเราไปอยู่ที่เขา
ใช่อธิปไตยทาง AI เรากำลังสูญเสียไปทีละนิด
โอ้
<laughs> นึกถึงวันหนึ่งถ้าเกิดไฟดับหรือเกิดสงครามอะไร แล้วเราใช้ของเขาไม่ได้
โอ้ไม่ต้องอะไรเลย
เราก็ไป
ไฟดับเนี่ย ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ต้องใช้ของเขา
ใช่ครับ
จ่ายกันเป็นเดือน
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็จะเข้าไปได้ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตมีไฟวันไหนไฟดับทำงานไม่ได้เลย
ครับผม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
โอ้
เหมือนกัน
ทีนี้นี่คือแล้ว
มันก็เลยเป็นเหตุว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีของไทย อีกอย่างหนึ่ง ภาษาไทยเป็นภาษาที่ซับซ้อน
ใช่
ใช่ครับลองไปเล่นคำผวนนะฮะ โมเดลแต่ละตัวยังเล่นไม่ได้หรือแบบ คำพ้องรูปต่างๆ บางโมเดลไม่ได้เข้าใจของเราจริง
อื
ๆนี่เป็นความพยายามอย่าง
ม
ภาษาราชการเอ่ยอะไรเอ่ย
อื
อะไรพวกนี้หรือกฎหมายหรือศาสนาอะไรต่าง
ม เกิดผมคุยสนุกสนุกผมเกิด อยากจะคุย แล้วให้มันมีเป็นความลับ ผมคุยภาษาไทยแต่เป็นคำผวน
ๆอืม
แล้วคุยทุกคนก็ผวนผวนกันบ่อยๆ AI มันจะเรียนรู้ไหม
ยังเป็นข้อจำกัดอยู่
อ๋อ
<laughs> ใช่
อ๋อเอาทีนี้ จุดเริ่มต้นเลยจริงๆที่ทำอ่ะคือเรื่องนี้เหรอฮะ
ใช่ครับเราก็อยากให้ มี AI สักตัวที่เข้าใจภาษาไทยแล้วทุกคนเอาไปใช้ได้ นะครับเพราะว่าอย่างองค์กรที่ถ้าเกิดเขาอยากจะใช้จริงๆแต่เขาไม่อยากให้ข้อมูลเขารั่ว
ครับ
มันมีวิธีไหนที่เขาสามารถมี AI ไปอยู่ในองค์กรเขาได้ที่เขาไม่ต้องลงทุนเยอะ เพราะ ChatGPT นี่ก็ลงทุนมหาศาล
ลงทุนนี่คือยังไงครับ
พวกนี้ครับเวลาที่จะใช้
ต้องเสียเงิน
หมายถึงว่า ถ้าเกิดเขาจะ run ChatGPT ที่บ้านเองซึ่งมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้เขาต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลเพราะตัวโมเดลมันขนาดใหญ่มาก
ครับ
แล้วหรือว่าเรียก API ของเขาเอง ค่าใช้จ่ายก็สูง สูงมากครับผม
เรียก API นี่คืออะไรครับ
เหมือนถ้าเกิดเราจะ develop ให้มันใช้เองในองค์กรเรา
ครับ
เราอาจจะชาวบ้านทั่วไปอาจจะจ่ายแค่700แล้วก็ใช้ได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้งานจริงๆในองค์กรเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ครับ ซึ่งใช้กับหลายคน
ใช้กันหลายคนมันก็ต้องไปเรียกโปรแกรมเรียกอะไรออกมา integrate กับระบบของเราที่มีอยู่อะไรแบบนี้
ครับ
ก็เลยเรียกผ่าน API ค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม อืม
ใช่ครับ
ผมได้อ่านคอไอ อ่าเหมือนเป็น info สั้นๆเขาบอกผู้บริหารระดับโลกคนนั้นคนนี้ใช้ AI ทำอะไรบ้างใช้จัดการอีเมลใช้ อะไรพวกนี้มันจัดการยังไงสมมติจัดการอีเมลจัดการผมงงมาก
เขาช่วยอ่านอีเมล ช่วยอ่านอีเมลแล้วบอกว่าอีเมลนี้จากใครและควรจะ ให้ใครทำงานต่อ
อืมเขาอ่านให้เราเสร็จเราไม่ต้องมานั่งอ่าน
เดี๋ยวนี้ ใช่ครับ จับเข้าระบบอ่าน ถ้าเกิดในระบบราชการมันจะมีระบบหนึ่งเรียกว่าสารบัญ
ครับสารบัญ
สารบัญ
ครับ
มีจดหมายเชิญขึ้นมาเนี่ย เป็นสแกนถูกไหม
ครับ
ต้องให้คนมานั่งอ่านว่าเชิญใคร
ครับถูกต้อง ถูกต้อง
ต้องไปให้ใครไปงานนี้ถูกไหมฮะ
ครับถูกต้อง
แล้วก็ค่อยวิ่งไปตามโฟล
ครับ
ต้องใช้คนหลายคนเข้ามาเกี่ยว
ครับ
ซึ่ง AI ในปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถรับจดหมายมาปุ๊บแปลงรู้ได้เลยว่าต้องเชิญใคร
แล้วเขาก็สั่งการให้เราเสร็จ
ใช่ครับ
ไอ้ยาเราไม่ต้องทำอะไร
ถึงขนาดออกหนังสือเชิญ ให้ได้อย่างตัวปทุมมาตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่สามารถช่วยสร้างเอกสารช่วยร่างเอกสารได้
เดี๋ยวปทุมมาตัวหนึ่งเลยเหรอแสดงมีหลายตัวเหรอ
คือจริงๆตัวปทุมมาครับเป็น LLM เป็นโมเดล
ครับ
คอนเซปต์ของเราคือให้นักพัฒนาเอาไปพัฒนาต่อได้
ครับ
โมเดลของเราเน้นขนาดเล็ก ขนาดเล็กๆถ้าเทียบกับ
โมเดลครับ
ChatGPT เราคือมดเขาคือช้าง
อื
อะไรประมาณนั้นแต่คือข้อดีคือสามารถเอาไปวางในองค์กรได้โดยลงทุนไม่เยอะมาก
ม
เขาสามารถเอาไปทำงานต่อได้เอาไปพัฒนาต่อได้นั่นคือตัวปทุมมาที่เป็นโมเดล
อืม
แต่ทีนี้ เวลาเรา ไปให้เกิดการใช้งานในส่วนภาครัฐหรือให้ประชาชนใช้งาน เนื่องจากโมเดลมันมีขนาดเล็ก เราจะไม่ไปสู้กับ ChatGPT หรือ Gemini ที่เขามีโมเดลขนาดใหญ่ฉลาดกว่าเราก็เลยเจาะเป็นเรื่องๆไป อย่างเช่นตัวช่วยร่างเอกสารก็คือ DocGen ของเราช่วยร่างเอกสารราชการหรือ DocChat เราก็คือใส่ PDF นะครับปกติ PDF ถ้าไม่มีหลายร้อยหน้าเราก็ขี้เกียจอ่านใช้ตัวนี้ช่วยอ่านช่วยสรุปให้ นะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือ Party Note Party Note นี่คืออะไร เรามีประชุมถูกไหมฮะ
ครับ
เราถอดความการประชุม
ครับ
อย่างในรัฐสภาเราต้องใช้เจ้าหน้าที่ชวเลขเยอะ
ใช่
ถูกไหมฮะตัวนี้ก็คือถอดคลิปเสียง1ชั่วโมงภายใน5นาที
ครับ อืม
ใช่ครับประชุมเสร็จปุ๊บปุ๊บปั๊บออกมาแล้วเป็นสคริปต์นอกจากนี้เราสรุปให้ได้ด้วย
ประชุมประชุมกันอยู่เนี่ยผมเดินไม่พ้นประตูเนี่ย
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
เสร็จละ สรุปให้ได้ด้วย
อืมสาระสำคัญคือ
ใช่สามารถถามตอบได้ด้วย ครับผมนี่คือตัว
อืม
Party Note อีกตัวหนึ่ง
พาทีโนต
ใช่ครับจริงๆตัวต้องบอกว่าตัวระบบ Party เนี่ยเรา
พาทีนี่ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ครับ Party เป็นตัวถอดความการประชุมที่เราตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ยเรามีใช้อยู่ในรัฐสภาไทยอยู่แล้ว
อืม อ๋อใช้อยู่
ที่ประชุมรัฐสภาที่เจ้าหน้าที่เยอะๆนั้นเราใช้อยู่แล้วครับแต่ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ปรับปรุงเราเพิ่มความสามารถในการสรุปในการย่อความในการถามตอบจากประชุมนั้นได้
ด็อกเตอร์พูดอย่างนี้ หมายความว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราด็อกเตอร์เริ่มทำ AI ตัวนี้ตั้งแต่ปี
2023 ต้นๆ
2023 ต้นต้น
ตอนนั้นเรามีตัว
จน
เราพัฒนาโมเดลในแบรนด์ของ Open Thai GPT ที่เราร่วมกับพันธมิตรอื่นๆ
ครับ
ครับผมเราก็ทำกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ปลายปีที่แล้ว ถึงเกิดปทุมมา
ออกไปปีที่แล้วที่เอามาใช้เกิดนี่คือเอามาใช้หรือเปล่า
เราเปิดให้ผู้คนใช้งานได้ฟรี
อ๋อคนนอกใช้ได้แล้ว
ใช่ครับผม ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วครับผม
ใช้ยังไงคนนอกจะเข้าใช้
ก็จริงๆ เรามีเว็บไซต์อยู่ที่ ai for thai
ครับ
slash ปทุมมา
AI for Thai
ครับผม AI for Thai
แล้วก็ slash ปทุมมา
LLM ครับผมปทุมมาขีด LLM AI for Thai จริงๆ
อ๋อ อ๋อ
เป็นเว็บที่เรารวม AI สัญชาติไทยทั้งหมดนะ
ครับ
ตั้งแต่ NECTEC พัฒนาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ เรามารวมตรงอยู่ในนี้ให้คนไทยได้ใช้ฟรีอยู่แล้วครับใน AI for Thai
อ๋อเหรอ
ใช่ครับในของ
คนไทยใช้ได้ฟรีคุณผู้ชม AI for Thai จำไว้เลยนะครับ search เข้าไปเลย AI for Thai
ใช่ครับ AI เลข 4 แล้วก็ไทยก็ได้ครับ
เลข
หรือ
AI เลข4ก็ได้อ่า
ใช่ครับ หรือ FOR ก็ได้
อ่า ครับ
จริง ๆ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเป็นแบบนักพัฒนาเมื่อก่อนก็สามารถเข้าไปใช้ได้
อื
อยู่แล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้ปทุมมา
ม
LLM ก็เป็นอีกตัวที่เราเปิดให้บริการอยู่ที่ใน AI for Thai
อืม
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่า22เอาก็จริงจังเนี่ย22 3 24 25 2-3 ปีเอง
ใช่ครับใช่
ที่เราพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา
24ครับ ปีที่ไม่ถึงปี
24 อ๋อ
ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลัง จริง ๆ เรามีโปรเจกต์ใหม่
อืม
โปรเจกต์ใหม่ที่ทำเป็น Foundation Model โมเดลแห่งชาติ ที่กำลังพัฒนาร่วมกับพันธมิตรหลายๆเจ้า
เป็นยังไง Foundation
Foundation ก็คือโมเดลใหญ่ๆ คล้ายๆ ChatGPT นั่นแหละ แล้วก็พัฒนา คือโดยปกติอย่างปทุมมาเนี่ย เราเน้นโมเดลเล็ก ๆ ให้เอาไปวางได้ ถูกไหมฮะ พอเป็น Foundation Model โมเดลเขาเป็นโมเดลใหญ่ ฉลาดขึ้น มีความเรียนรู้ภาษาไทยได้เยอะขึ้น ข้อมูลที่เยอะขึ้น ไม่ใช่ NECTEC อย่างเดียวนะครับ มี BDI สถาบัน Big Data ครับ แล้วก็
ผมขออนุญาตที่ขัดนิดเดียว
ครับ
เอาไปวาง เอาไปวางหมายความว่าไงฮะเอาไปวางเอาสามารถเอาไปวางเขาว่าเอาไปวางหรือเอาไปใช้หรือเอาอย่างไงเขาว่าเอาไปวาง
อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใช้
อ่า
ChatGPT
อ่า
เราพิมพ์หนึ่งคำข้อมูลวิ่งไปสหรัฐแล้ว
อ่าวิ่งไปสหรัฐแล้ว
<laughs> ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเอาไปวางเนี่ย สมมุติเรามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่องค์กรเราเอง
อ่าอ่า
เราพิมพ์ปุ๊บ วิ่งเข้าหาเซิร์ฟเวอร์ในองค์กร
อ๋อ ไม่ได้วิ่งไปโน่นวิ่งมาที่เราเขาว่าเอาไป
ใช่ใช่
วางในระบบเรา
ใช่ครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เรา
ไม่ไม่ได้อยู่ที่ n e c t e c h
ไม่ได้อยู่ใน Tech
อ๋อสมมุติว่า
ไอ้นี้เป็นหนึ่งใน solution ที่เราพยายามให้เกิด
อ๋อเป็นเหมือนกับข้อมูลปิด
ใช่ครับ
ไม่ให้เขารู้ความลับความเคลื่อนไหวเราหรือรู้ข้อมูลอะไรความสำคัญของเรา
ใช่
อ๋อตายแล้วนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับ
แล้วทีนี้นั่นหมายความว่าเดี๋ยวขออนุญาตนิด ตอนนี้คนใช้เยอะอย่างในบ้านเรา หน่วยงาน
หน่วยงานภาครัฐครับส่วนใหญ่ทาง n e c t e c h จะเหมือนพยายามเป็นหนึ่งในพันธกิจของ n e c t e c h ก็แล้วกันครับทำให้เกิดภาครัฐมีการใช้ AI
ใช้กันเยอะอย่าง
ใช้กันเยอะเลย
รัฐสภาใช้ละ
รัฐสภาศาลปกครองศาลยุติธรรมเราก็ไปทำ MOU ให้เกิดการใช้งานตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็จะมี ใกล้ๆนี้ก็จะมีกระทรวงพาณิชย์
อื
ครับผม
ม
ที่เราพยายามเอา AI ต่างๆเข้าไปช่วยให้เขา กระบวนการต่างๆที่เขามีอยู่เดิมๆเนี่ยเอา AI ใช้เนี่ยจะทำยังไง
ผมฟังด็อกเตอร์แล้วนั่นหมายความว่าเอาพูดกันตรงๆ หน่วยงานรัฐต้องใช้
ต้องใช้ต้องปรับตัวนะ
ต้องไม่หมายถึงต้องใช้ของไทยด้วย
ผม
เพื่อ
ก็อย่างที่บอก
ใช่ไหมมันน่ากลัวนะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมครับคือข้อมูลมันควรจะอยู่ที่เรา
ใช่
โอ้ทีนี้ นั่นหมายความว่า มันก็โอ้มันคงต้องตั้งเป้าให้ต้องรณรงค์กันให้ใช้มีแผนกันยังไงไหมฮะ
จริงๆเราทำคู่กับ แผนยุทธศาสตร์แห่งชาติอยู่ที่ทำให้เกิดการใช้งาน AI ในทุกภาคส่วน อย่างตอน n e c t e c h เนี่ยเริ่มมานานละเราก็มี การอบรมเรียกว่า AI Literacy ที่เราวิ่งไปตามต่างจังหวัดโดยเฉพาะชายจังหวัดชายขอบของเราเราวิ่งไป3จังหวัดชายแดน เพื่อให้เขาได้ใช้ AI ต่างๆรวมถึงปทุมมาด้วย นะครับเราสอนให้เขาใช้แล้วต้องตระหนักรู้นะ
อืม
ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเพราะอย่างที่ทราบตอนนี้มัน
อืม
AI มันเก่ง
อืม
รู้ได้ไงว่าเสียงเดี๋ยวนี้เสียงเมื่อก่อนทราบไหมครับ จะสร้างเสียงพี่นกเนี่ย
ครับ
เทคโนโลยี AI เมื่อก่อนที่เราทำเนี่ยต้องใช้เสียงพี่นก2ชั่วโมง
อ่า
เพื่อจะสร้างเสียงพี่นก
เสียงพี่เสียงผม2 ชั่วโมงหมายความผมต้องพูดไป2 ชั่วโมง
ใช่แล้วก็มาทำ AI เสียง เดี๋ยวนี้20วินาที10วินาที
ผมพูดสั้น
ใช่เอาคลิปรายการของพี่นกไปได้ละ
ๆตายแล้วเว้ย
ถ้าเกิดเราใช้โดยเราไม่รู้เดี๋ยวนี้มันมี call center ที่ใช้เสียง คนรู้จักไป
โอ้
ถูกไหมฮะ
เอาละสิอยู่ยากแล้วคุณผู้ชม <laughs> เหรออ๋อ
<laughs> ใช่ครับตอนนี้ทาง n e c t e c h ก็คือพยายามเอ๊ะตรงนี้คือคุณต้องเข้าใจนะมันมีโอกาสปลอมได้
อื
อะไรแบบนี้ทำให้เกิดความตระหนักรู้
ม
n e c t e c h ก็
อืม
มีอบรมไปหลายภาคส่วนแล้วเหมือนกัน
อะไรเป็นจุดด้อยของเราใน AI ตัวนี้
ที่สำคัญคือ ตัว เซิร์ฟเวอร์ข้างหลัง ตัว infra ข้างหลังเนี่ยเรายังเนื่องจากเราเป็นภาครัฐ มันมีความจำกัดอยู่ เราเปิดให้ใช้ฟรี เปิดให้ทุกคนเข้ามาใช้แต่ เซิร์ฟเวอร์เราไม่ได้แบบแรงมาก มันก็จะมีแบบความช้าความ ยังใช้แล้วบางคนก็เอ๊ะไม่ทันใจอะไรแบบเนี้ย เราก็พยายามขยายตรงนี้อยู่ นี่เป็นความ
อ๋อหมายถึงว่าให้เราให้ประมวลผลหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
เรายังช้ากว่าของต่างชาติอยู่
ต่าง ใช่ใช่ครับ เราพยายามหาความร่วมมือในหน่วยงานต่างๆ ที่ ทำยังไงให้ เข้ามา support ของเราอะไรประมาณนี้ครับ แต่หลายคนอาจจะ เอ๊ะก็ NECTEC มี สวทช มีตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์
ครับ
พี่นกเคยได้ยินไหม
นี่แหละ คุณแต่ไม่รู้ของรู้เพิ่งรู้ว่าเป็นของสวทช
สวทช มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชื่อลานตา
ครับ
ตัวไทย
โอ้ยังเหรอไม่เคยได้ยินอันนี้ลานตา
AC ใช่ครับ ใช่ครับลานตา เราเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนหน้านี้
ใน Southeast Asia
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ แต่ด้วยตัวลานตาเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือไว้สำหรับฝึกฝนโมเดลอย่างเดียว
เป็นยังไงครับฝึกฝนโมเดล
เราจะทำให้โมเดลเรียนรู้ภาษาต่างๆ เราต้องไปหาที่ฝึกฝน เราก็ไปใช้ลานตาเนี่ยฝึกฝน
อ๋อ ครับ
แต่เวลาที่จะให้เขาใช้งาน เราจะใช้ตัวนี้ไม่ได้
เพราะ
มันออกแบบมาเพื่อการฝึกฝน
อ๋อ
ใช่ฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันต้องมีซูเปอร์โมเดลอีกอันหนึ่ง
เราต้องมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ เพื่อจะให้มันเกิดการใช้งาน
เขาเรียกซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันหน้าตาเป็นไงมันเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปหรือมันใหญ่หรือมันยังไง
จริงๆ มันคือคอมพิวเตอร์ทั่วไปหลาย ๆ ตัวเอามาต่อๆกัน ให้มันเกิดคลัสเตอร์
อ๋อ หลายๆตัวนี่มันเยอะขนาดไหน
อย่างของ ลานตาที่บอก
ครับ
มีประมาณ 400 node
400 node คือหมายถึง400 เครื่อง
400 ใช่ครับ 400 เครื่องมาต่อๆกัน ก็ต้องมีระบบหล่อเย็นระบบอะไรพวกนี้ด้วย เพื่อพอเขาอยู่รวมกันเยอะๆ มันจะมีความร้อนเยอะ
ตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สวทชครับ
ที่ปทุมเนี่ย
ที่ธรรมศาสตร์รังสิตของหลวงใช่ฮะ
ก็คือที่พิพิธภัณฑ์เนี่ย
ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ที่
เบียร์สนามศาสตร์ตั้งอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอวันนี้ผมเพิ่งทราบ
ใช่ครับ
โหต้องแอบไปถ่ายรายการหน่อยเหรอมึงเนี่ย
เชิญนะครับ <laughs> ยินดีมากเลยครับ
ใช่ไหมโอ้โหนี่แบบฟังดูแล้วตื่นเต้นแล้วทีนี้ครับ
จริงๆเรา อยากเราเปิดให้คน ทั่วไปใช้นะ อาจารย์มหาวิทยาลัยหรือองค์กรต่างๆ
อืม อ
เข้ามาใช้งานกันได้ครับผม
ืม ตายแล้วพอพูดอย่างนี้นี่คือจุดบอดนี่ไอ้นี่คือจุดด้อยของเราคือเรายังไม่ ประมวลผลไม่ได้เร็วเท่ากับ
ใช่ครับ
ของต่างชาติ
ใช่ครับ
ทีนี้ของต่างชาติเนี่ยไอ้ของเราเนี่ยใช้กันเยอะไหมฮะตอนนี้ดูแล้ว
มีใช้เยอะอยู่ครับ
คนเข้าไปใช้เราเยอะไหม
ส่วนใหญ่จะดาวน์โหลดแล้วเอาไปพัฒนาต่อหลักหมื่น20,000ครับผม
คน ดาวน์โหลดไปพัฒนาต่อไหมครับว่าไงครับ
ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเขาอยากได้ โมเดลที่อยู่ในองค์กรเขาเขาก็ดาวน์โหลดตัวปทุมมา LLM เนี่ยเขาไปพัฒนาต่อให้ทำค้นหาในข้อเอกสารในองค์กรเขาได้
แล้วนี้ NECTEC จะได้ประโยชน์อะไรเขาบอกว่า AI นี่ยิ่งใช้มากยิ่ง train มากมันยิ่งฉลาดมากสมมติไปเป็นอะไรปิดอย่างเงี้ย
ครับ
ไปอยู่ในบริษัทสมมติบริษัทผมก็ใช้ในกลุ่มบริษัทแล้ว NECTEC จะสามารถเอา Data ผมไปพัฒนา
สิ่งที่ NECTEC ต้องต่างจากคนอื่นคือ NECTEC ต้องไม่เอาข้อมูลเข้ามา train
อ๋อแล้วเราเอาข้อมูลไหน train เนี่ย
เราก็พยายามเอาข้อมูลที่เราวิ่งไปหน่วยงานภาครัฐ ขอเอกสารราชการวิ่งไปหาหนังสือต่างๆ เอามา train เพราะสิ่งเหล่านี้ครับโมเดลต่างชาติเขาไม่ได้
อ่ะมาถึงแค่นี้เขาอยู่กับผมอีกสักสัปดาห์
<laughs> ครับผม <laughs> ได้ครับได้
นะ <laughs> ครับกำลังคุยสนุกเลย
ครับผม
สัปดาห์นี้ดร.มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมสั้นๆเชิญครับ
ก็ฝากตัว AI สัญชาติไทยก็แล้วกันนะครับว่า อย่างที่บอกนะครับอย่างที่เราคุยกันมาว่าถ้าเกิดเราใช้ AI ของต่างชาติเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็หลุด แล้วก็ภาษาไทยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้รู้ มากไปกว่าของเราที่เราต้องพัฒนาขึ้นมา อยากฝากให้ลองเปิดใจใช้ AI ของไทยนะครับปทุมมา LM ครับฝากใช้กันดู
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับผมกับดร.ยังอยู่อีกสัปดาห์หน้านะครับอีกสัปดาห์หนึ่งนะเราจะคุยเรื่องของปทุมมา LLM AI สัญชาติไทยกันต่อนะครับมีหลายเรื่องที่ผมอยากรู้โดยเฉพาะคนวัยอย่างผมนี่ ตามไม่ค่อยทันนะครับก็คุณผู้ชมก็รู้ไปพร้อมกันกับผมนะครับติดตามผมและดร.สราวุธคงยังนะครับนักวิจัยกลุ่มวิจัยปัญญาประดิษฐ์ NECTEC นะครับหรือสวทช.ได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมและดร.สราวุธและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ